ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ร่วมกับ True Fantasia คล้องแขนโต๊ะกลม อมยิ้มนำเสนอ กรุงศรี AF Comedy Show must go on ครั้งแรกที่คุณจะได้ชมทั้งการแสดงคอนเสิร์ตหน้าเวที และความฮาโหดวุ่นวายหลังเวที กับน้องๆ AF มากมายไปพร้อมๆกัน พวกเขาเหล่า AF จะรีบไปไหนกัน พบคำตอบได้ในกรุงศรี AF Comedy Show must go on 19 มีนาคมนี้ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี ซื้อบัตรได้แล้วที่ www.v-booking.com หรือโทร 02-900-9999 กด 4 สนับสนุนเสียงฮาโดย